สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขประทัดไอ้ไข่ งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 2 9 5 6 7 นำเลขเด่นเลขประทัดไอ้ไข่จัดเป็นชุด2ตัว 25 26 27 29 56 57 59 67 69 79 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่น 1 เข้าหลักหน่วยล่าง 8 เข้าหลักร้อยบน 4 เข้าหลักสิบบน เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 7 4 2 ดุยภรัญ งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 679 079 904 เลขชุด 2 ตัว 04 25 97 07 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 16 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 61 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ